ทริปนี้เราไปเที่ยว San Francisco กันนะคะ แล้วเราก็จะ
อันนี้เราต้องปิดแล้วเดี๋ยวมันไปชั่งแล้วมันก็ใส่ไปเลยใช่ไหมพี่
ขับรถ มาที่ลาสเวกัส San Francisco อยู่ในรัฐแคลิฟอร์เนีย ลาสเวกัสอยู่ในรัฐเนวาดา เรามีตั๋วแล้วนะคะ รอเช็คอิน เครื่องบินรอเราที่ 7:45 6:15 ตอนนี้ คนเยอะมาก
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้เรามาทำการโหลดกระเป๋านะคะ เรามีกระเป๋าใบใหญ่กัน2ใบ ทริปนี้เรามากัน4คน
ไม่งั้นเดี๋ยวแม่งสแกนไม่ผ่านแล้วกระเป๋าเราแม่งหายนะ
ผ่านเครื่องเอ็กซเรย์มาแล้วนะคะกำลังจะเดินไปขึ้นเครื่องบินละ ไป gate เราได้ gate ที่20
นี่รูนี้พี่
นี่ไง8ถึง21ว้าว เหมือนอารมณ์แบบดิวตี้ฟรีเลยอะเป็นพวกของแบรนด์ เข้าไปดูสักนิดนึง อ่ะ น้ำหอมก็มีให้เลือกเยอะแยะเลย เครื่องสำอาง เราไปไหน gate 20 gate 20เราทำไมเป็นที่อื่นอ่ะ
เฮ้ย
แต่ตอน7:45มันหาไม่เจอ
เขาออกไปแล้ว
ไว้ หรือว่ามันเปลี่ยนโดยที่มันไม่ได้บอกเรา
ใช่ ไม่ได้สิ
หนูว่าแล้วมันต้องเปลี่ยน gate เพราะหนูหา gate ที่20ไม่ใช่ของเราอ่ะ
ชิบหายแล้วมันขึ้นเกรด20มาได้ไงวะ
อ้าว
ชิบหายแล้วไม่ปกติแล้วด้วย
ใช่เพราะหนูหาป้ายมันไม่ใช่ gate เราอ่ะ
ไม่ก็ถามมันได้ไหมอะว่าเนี่ยเกรด20อะ
ต้องไปดูที่จออ่ะ
San Francisco
11
11
เกรด11ด่วนเลย
ถามมันทำนี้วะ
ใน boarding pass บอกว่าเรา gate 20นะ แต่อยู่ๆมันก็เปลี่ยนไปเป็น gate 11งงไปเลย วิ่ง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  Hello, how are you? คนเต็มเครื่องเลย คนเยอะจัง
ไม่เราต้องเอากระเป๋าใส่
เจอที่นั่งของเราแล้ว มีคนนั่งด้วย
Thank you, sir.
คนเยอะจังเลย ได้นั่งติดหน้าต่างนะคะ
พี่ตีเก็บกระเป๋าปะ
ว้าว
อันนี้
เปิดหน้าต่างเปิดหน้าต่าง
อันนั้นของพี่ที่ 8A พี่จองให้พี่ขึ้น
ว้ายต้องให้คนนี้เขาจองให้
ไม่นี่ที่นั่งพี่
ไม่ใช่หนูได้บี
อะไรนะ
28B
ก็เนี่ย 28B
ไม่ใช่ 28A
A ของพี่
ไม่ใช่ ของหนู
28A ของพี่
พี่ต้องยกให้หนูอยู่แล้วหนูรู้
พี่ไม่ให้ยกให้พี่นั่งริมหน้าต่าง
ทำไมพี่ใจร้ายแบบนี้ล่ะ
พี่ไม่เคยได้นั่งริมหน้าต่างเลย
นี่พี่ก็มีหน้าต่างให้ดูอยู่เหมือนกันแต่ใจร้ายหลาย เดี๋ยวขอตัวรัดเข็มขัดก่อนนะ ยังไงวะจะได้ขึ้นเครื่องไหม โอเค It's ready. Show. ทริปนี้เราจะบินยาวนานหน่อยไป San Francisco บินประมาณ 9 ชั่วโมง แต่เราจะไปถึงก่อนเพราะเวลาต่างกัน 3 ชั่วโมง เป็นไงคะความรู้สึก
ก็ดีครับง่วงอยากนอนแล้ว
ง่วงตลอดคนเนี้ย คนนี้เขาง่วงตลอดเลย
Well, good morning, folks. Welcome aboard your flight out to San Francisco. Looks like we get you pushed back from the gate.
Thank you. Bye bye.
เขาบอก
ก็นิ่มนะ
เหรอ
แล้วเครื่องมันเล็กไงพี่มันจะกระเทือนไง
โอเค finally we are
ทริปแรกของเราวันนี้คือเราจะไป Golden Gate นี่คือสนามบินซานฟรานนะคะ ดูบรรยากาศ คนนั่งรออะไรกันเนี่ย รอเครื่องบินไง
ตลอดรถไฟมั้ง
<laughs> เฮ้ย นี่จะบิน gate นี้จะบินไปบอสตัน อันนี้บินกลับนิวยอร์ก อ๋อ ก็คันที่เรามานี่แหละ มันกำลังจะกลับนิวยอร์ก ง่วงนอนนะตอนนี้เวลาท้องถิ่น 10:34 เห็นเปล่า ที่ซานฟราเวลาจะช้ากว่าที่นิวยอร์ก3 ชั่วโมง นิวยอร์กเป็นเวลาบ่ายหนึ่ง บ่ายหนึ่งสามสิบสี่ แต่ซานฟรา 10:34 อุณหภูมิ 17 หนาวนะ แอบหนาว ตื่นเต้นจังไม่เคยมาเลยครั้งแรก ตอนนี้เรามาเอากระเป๋านะ คนก็เยอะอยู่เหมือนเดิม กระเป๋าเรามาแล้ว ชี้ให้แล้ว <laughs>
โอ้ยเบากว่าเยอะของน้ำยังหนัก
นี่ขอบคุณครับ อะไรไปเที่ยวไปเที่ยว
Stop แรกใจกลางเมืองยูเนียนสแควร์
ต้องไป Swensen นะ
เอาที่เด็ดเหรอ
Swensen อยู่ในเมืองปะ
Swensen คือ
Swensen
มันเป็นสาขาแรก
ของไทยเหรอ
ของโลก
อ๋อเหรอ
สาขาแรกของโลก
ไอติมใช่ไหมที่พูดถึง
ใช่
น่าจะเป็น Swensen แล้วก็ไอ้นี่ด้วยป่ะรีวายป่ะรีวายก็น่าจะที่นี่มั้ง
Swensen เหมือนที่ไทยอ่ะ
แต่รีไวไม่ค่อยเห็นแต่ Swensen น่ะเคยเห็นแต่ที่ไม่เคยไป
มาซานฟรามากินไอติมนะคะ มาเช่ารถนะคะทุกคน เราจะมีรถขับกัน รถทริปของเรา ติดต่อมาตั้งแต่นิวยอร์กนะคะ มารับรถที่ซานฟรา แต่ขากลับเราจะคืนรถที่ลาสเวกัส ถูก ใช่ ก็ถูกใช่
เกมแม่งไม่ต้อง
เฮ้ย ถึงยังวะ น่าจะเลี้ยวซอยนี้
ฝั่งโน้นฝั่งนี้
อ๋อข้าม
นี่คือตึกอะไรวะเนี่ย
House of Landing นี่
โอ้โหแล้วดูดิ ลมแม่งแรงมาก
แรงกิ้งไม่ใช่ แรงกิ้งรีวิวไม่ดี
House of อะไรวะ เสีย
จำทางกลับได้นะ
แล้วตรงไปเรื่อยๆเลย
ว่าลงไป
เราอยู่ China town ใจกลางเมือง San Francisco นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะมากินติ่มซำ
เนี่ยลืมขนมเส้นมันไว้
หาร้านติ่มซำที่เด็ดที่สุด เด็ดที่สุดแบบไม่รู้ หาทางนี้ ชื่อร้านบีโกนี่ นี่ไง นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว ติ่มซำ all day ร้านนี้แหละร้านนี้แหละ
กินแน่ติ่มซำอุ้ยคนเยอะนะเนี่ย
ร้านเด็ดของซันฟรา คนเยอะมากนะคะ นี่เป็นเวลาประมาณบ่ายเลย คนเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
สี่คนมีโต๊ะเดียวนะ
เมาเหรอ
มีไวน์ด้วย
เอาแต่หัววันเลยเหรอ
ไม่ใช้จะเอาให้พี่ตีเนี่ย
มันเดี๋ยวดูราคาก่อน
แป๊บนึงนะ
มาเอาอะไรกันบ้าง ชิม dumpling กันสองที่เลยเนาะ
ไป จัดไป dumpling โฮไหม
ได้
dumpling โฮมเหรอ
pork bun นะลองไหม pork bun ไหม
ได้พอบัน
pork bun เอาอันเดียวพอนะมี3 ชิ้น
อิ่มแล้วนะคะ ทางนี้แหละ ถูกแล้ว
นี่ไง
อิ่มแล้วพร้อมนอน หลังจากที่ไม่ได้นอนมาทั้งคืน หลับบนเครื่องก็คอหักอ่ะ เมื่อยชิบเป่ง นี่คือแลนด์มาร์กอีกทีหนึ่ง
Of my dream นะ
City of My Dream ใครจะไปคิดไปฝันว่าจะได้มา เมืองยอดนิยมของโลก
ไปไปไป
แดดดีแดดแรงแต่อากาศเย็น
มันบอกให้ถ่ายรูปอ่ะ ใน Google Map มันมีโชว์อยู่
ถึงแล้ว Golden Gate
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn.
วิวสวยมาก อากาศก็หนาวมากเช่นกัน วิวเมืองซานฟา
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down.
ถนนลำบาก ไม่ไกลแต่ลำบาก บันไดขั้นเล็กมาก เหนื่อย บ้านคนนะคะ บ้านคนรวยทั้งนั้นเลย อยากมีบ้านอยู่แถวนี้ไหม
ถ้ามีตังก็ดี แต่น่าจะรำคาญนิดหน่อยเพราะคนต้องมาเยอะมาก
แต่ก็ทำไงได้ เรามีบ้านอยู่แถวนี้เราก็โอเคนะ ถ้าเกิดจะรำคาญ
ๆแต่เงินทั้งชีวิตก็ไม่น่าจะซื้อได้
เหมือนเรามีบ้านอยู่ในตลาดนี่แหละ คนก็มาเที่ยวมาซื้อของ เหนื่อยแล้วยังเดินไม่ถึงเลย ต้นเฟื่องฟ้า ต้นเฟื่องฟ้าที่ไทยก็มี ไม่ได้เห็นนาน
อันนี้สีอะไร
สีม่วง
เรื่องไม่เป็นเรื่องต้นเฟื่องม่วง
Swensen สาขาแรก
ของ
ของโลก
โลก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 
ของโลก
แต่เสียดายที่อดกินนะครับวัน
เราได้กินไหม เราได้กินไหม
แต่วันนี้เขาปิด <laughs> อดกินเลยได้แต่ถ่ายรูปไปเสียดายจัง
นี้ ปิดทุกๆวันจันทร์
<gasps> นี่ไง Swensen สาขาแรกของโลก
เออไม่แน่นะนี่ไม่อาจจะเป็นป้ายแรกนะ
เพื่อนๆเคยกิน Swensen กันไหม
ถ่ายรูป
ที่ไทยฮิตมากนะตอนเด็กๆคือแบบชอบมาก
เจ๊ต้องกดดันแล้ว
ชอบอะไร Earthquake ไหม Earthquake
แล้วก็แพงมาก Earthquake สุ ธาคัมปนาต
Banana Split
Banana Split ชื่อไทยมากพระสุธากัปนาถ พระสุธากัปนาถ
มีด้วยเหรอ
เออ
ชื่อไทยไง
ชื่อไทยไอ Earthquake อ่ะ
Earthquake อ่ะ
อ๋อเหรอ
พระสุธากัปนาถ
Swensen สาขาแรกของโลกนะคะ อยู่ที่ San Francisco แต่วันนี้ ปิด มันปิดทุกวันจันทร์ เรามากันวันจันทร์ที่ 28 มิถุนา อยากรู้จ้าว่าเขามีเมนูอะไรบ้าง เล็กๆเองอะสาขาแรกของโลก เป็นต้นตำรับเนาะ
อ๋อ
จุดเริ่มต้นของ Swensen อยู่ที่นี่นะคะ นี่เราจะมากินข้าวกันใช่ไหมอันนี้ญี่ปุ่นแน่นอน อุ้ยมีหลากหลายนะ ดูน่ากินดีจัง ตอนที่มาหนาวเหรอหรือว่า ร้อนเหรอ อุ้ยน่ากิน คนมาต่อแถว
นี่ต้องร้านนี้ร้านเนี้ยร้านใหญ่
ซูเปอร์คูล หนาแต่ก็กินกันเนาะดูดิ ยืนขดกันอยู่นะ ป๊าดคนเต็มร้านเลย เหมือน Swensen เลย เราไม่ได้กิน Swensen เราก็มากินที่นี่เหรอ
แทน
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง นี่ไปมาแล้ว Golden Gate ร้านดัง ช็อกโกแลตดังนะคะ เป็นช็อกโกแลตยี่ห้อดังของอเมริกา ทั้งร้านเป็นช็อกโกแลตหมดเลย
ผมอยากจะ ตรงนี้เลยนะแบบที่ออกเป็นเรื่องราว
มันคืออะไร ช็อกโกแลตเนี่ย ช็อกโกแลต ต้องทำกันอย่างนี้เลยเหรอ
เอาแต่คน เหนื่อยละ
มาถึงที่พักแล้วแต่จากที่หลับไปในรถไปประมาณ1 ชั่วโม
Echo on home
ง
เฮ้ย ไม่มีอาโคที่นี่
โอ้ไปเลยเหรอ
ไป
เชิญเลยค่ะ ว้า
เฮ้ยโอเค
ว
ก็จริงถ้าเอาจากรูปเดียวอะสองทั้งนั้นเลยนะ
เตียงนอนของเรานะคะ
เออดูดีอ่ะ
เตียงนอนของเรา
อีกสองโรงแรมมัน ต่างกันน่าต่างกันไม่กี่บาทอะ
สะอาดหรูหรา
กินเงินแบบ
ห้องน้ำ ห้องน้ำ ดูสภาพ หัวนี่ไม่ไหวละ อันนี้คือห้องน้ำของเรา เราจะนอนกันที่นี่1คืน แล้วเราก็มีของกินมาชุดหนึ่งสำหรับ4 คน
แก้วไหนไหม
เหนื่อย โอ้ย
นอนไม่ได้หรอกจะต้องเกมหนึ่งหน่อย
เฮ้ย
เบรกไม่ได้เลยสู้ตาย
หัวร้อนว่ะ
มาน้ำก็
ต้องชนะ1เกมเลยถึงจะได้นอน
ชิปหายยาวเลยทีเนี้ย
<laughs> ถอดรองเท้าก่อนนะ เรามาดูวิวห้องเรา ไม่เห็นอะไรเลย เห็นแต่ลานจอดรถ
แก้ว
ขอตัวไปพักผ่อนก่อนแล้วพรุ่งนี้เราไปเจอกันอีก
อันนี้ต้องชาร์จอยู่หมด ไอ้เนี่ย
หมดเลยเหรอ
คลิปหนึ่งนะคะ
ไม่น่าจะหมดหรอกพี่ว่าไม่มีน้อยเปอร์เซ็นต์น้อยมากที่จะหมด